ทำมันบด เห็นไหมมันจะเป็นเกล็ดๆนิดนึง แต่ว่ามันสุกนะคะ แต่มัน นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเชฟเพนณีนะคะ มีเมนูน่าสนใจเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งเพนณีคิดว่าหาทานได้ไม่ง่ายนะคะ ร้านอาหารไหนที่มีอันนี้มักจะขายดีนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำมันบด แต่มันบดอันนี้พิเศษนิดนึง ตรงที่ว่ามันมีชีสอยู่ข้างในนะคะ คือ aligot นะคะ ส่วนประกอบของมันบดชีสยืดนะคะ หรือ aligot นะคะ ก็คือ มันนะคะ พระเอกของเราขาดไม่ได้ แล้วก็กระเทียม เนย ครีม เกลือพริกไทย มอสซาเรลล่านะคะ ผสมกับคอมเต้ คอมเต้วันนี้เพนนีหาได้แบบ age สิบสอง เดือนนะคะ maximum ของชีสอันนี้คือ age บ่ม สามสิบหก เดือนนะคะ แต่วันนี้หาได้ สิบสอง เดือน ก็อร่อยได้ยืดได้เหมือนกันนะคะ หนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่ทำ mash ใครเคยเพนนีดูไลฟ์ทำ mash เมื่อนานแล้วนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็น potato ricer นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะนานค่ะ มัน มันนี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ เพนนีก็กะไว้ว่าจะใช้มันประมาณครึ่งโลเนาะเดี๋ยวเราใส่เกลือ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่มันนะคะ ระหว่างที่เรารอมันเราก็จะขูดชีส เราก็เอาชีสนิ่มก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ขูดบนนี้ ใช้ที่ขูดนะคะ ขูดไปค่ะ ขูด ชีสที่แนะนำให้มีติดตู้เย็นก็มอสซาเรลล่าก็เป็นหนึ่งในชีสที่ควรจะซื้อติดตู้เย็นไว้เลยนะคะ ใครชอบกินมันบดกับอะไรคะ บอกเพนนีหน่อย เดี๋ยวเพนนีจะใส่ นี่นะคะ เราควรเก็บพลาสติก wrap wrap ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก คือสองชั้นนะคะ wrap พลาสติก wrap แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็ใส่กล่องล็อกล็อกอีกที นี่คือวิธีเก็บของเพนนีจริงๆนะคะ วันนี้เพนนีจะใช้ ครึ่งเดียวพอ เดี๋ยวเราขูดอันนี้ต่อ ภูเขาชีสนะคะ แค่เห็นก็มีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา garlic ลงไปต้มด้วย แป๊บหนึ่ง garlic แป๊บเดียวก็ได้แหละ นี่ วิธีเอ่อดูนะคะว่ามันสุกหรือยังนะคะ เอาส้อมจิ้ม หรือไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ แต่อันนี้เพนนีดูก็รู้ค่ะ ยังไม่สุก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง กินได้ไหม เอาสุกๆนะคะ อันนี้มันเริ่มประรุดปุดๆนะคะ เราเทกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราตัดไส้กรอกมารอเลยดีกว่า ไส้กรอกวันนี้นะคะ เป็นก็เป็น smoke sausage ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเพนนีจะพอเอามันขึ้นแล้วเพนนีจะเอาไส้กรอกแช่ในนี้นะคะ เป็นการอุ่นไส้กรอก เพนนีว่าใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาสิ โอ้ ได้แล้วล่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว อีกนิด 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 เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องชีสกันก่อน คอมเต้นะคะ เพนนีว่ามันเหมือนอะไรอะเหมือนเชดดาร์ชีส on steroid อะค่ะ คือมันแบบ มันเป็นเชดดาร์ที่อร่อยมากๆอะค่ะ อร่อยมาก ใกล้แล้วนะคะ น้ำต้มอันนี้เพนนีใส่ เกลือ
กล้าทำให้ชีสเลเวอร์อิจฉาเลยค่ะ
อืม ใช่ ช้อน อ่า ได้แล้วตัดอย่างเงี้ย มาค่ะ ค่ะ มันต้องบดตอนร้อนๆเนอะ มันจะละเอียดง่ายแล้วก็ดีนะคะ แล้วก็มันจะแบบถ้าทำบดใหม่ๆ แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ มันจะเข้าเนื้อค่ะสรุป เริ่มที่อะไรก่อนดี อ๋อ วิปปิ้งครีม เพนนีจะอุ่นวิปปิ้งครีมเนาะ ประมาณถ้วยหนึ่งแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราจะ เอาเนยมา เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะ ตัก ข้างล่างเป็นเนยนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ความแข็งแรง แต่มันเราสุกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ ในนี้อย่าลืมนะคะว่าเรามีกระเทียมด้วย กระเทียมก็บดไปด้วยกันแล้ว หอมอร่อย ใส่อย่าเต็มมากนะคะ จะได้ไม่กดยาก นี่ เดี๋ยวเราจะเอากลับลงหม้ออีกทีนะคะ นี่เห็นไหมเนยมันละลายแล้ว โอ้โห น่ากินมาก อ่ะ เกลือพริกไทยค่ะ เกลือพริกไทย ครีม ครีมอุ่นนะคะ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่ง เนียนมากเลยเห็นไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องเหนื่อย ทำอะไรด้วย ใช้ฟู้ดมิล เวิร์ก เดี๋ยวเพนนีเปิดตรงนี้ดีกว่า อุ่นนิดนึง เดี๋ยวใส่ชีสเลย อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ ชีสนะคะ เดี๋ยวเราเปิด แล้วก็ มันเริ่มยืดแล้วเห็นไหม ดูดิดูดิ เห็นนะคะ รอมันยืด เห็นไหม มันเริ่มยืดแล้ว แสดงว่าชีสมันทำงาน ใครทานไม่หมดก็สามารถเก็บได้นะคะ เป็นอาทิตย์เลยมัน เอาเข้าจริงๆ อยากทานอีกก็ไมโครเวฟค่ะ มันนะคะ ถ้าให้ดีต้องเริ่มต้มจากน้ำเย็นนะคะ เมื่อกี้เพนนีรีเพนนีเลยใส่ในน้ำร้อน มันก็เลยดูเห็นไหม มันจะเป็นเกล็ดๆนิดนึง แต่ว่ามันสุกนะคะ แต่มันไม่ได้แบบเนียนกริบอะค่ะ เวลาบด เพราะเพนนีรีบค่ะ นี่ อื้อหือ น่ากินนะ นี่เราคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ชีสมันเข้ากับมัน เดี๋ยวเพนนีลวกไส้กรอกก่อน ปับเลยนะคะ ชอบไส้กรอกต้มค่ะ กับกรอบกรุบกรุบ เพนนีขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยฝุดๆ เดี๋ยวเพนนีจะตักแบบที่ฝรั่งมันชอบตักให้ดูนะคะ มา เราเทลงนี้ไหม นี่ พอพอพอ เดี๋ยวอ้วนนะคะ ดึกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ไส้กรอกใหญ่ไหม เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำนะคะ อันนี้เพนนีกินกับผักดอง ไส้กรอกก็ต้องกินกับผักดอง แล้วก็ไข่ชอบมัสตาร์ดนะคะ แค่นี้ค่ะ เพนนีมีเขียง เอ้ยไม่ใช่มีขนมปัง จะเอามาทานกับอันนี้ด้วย
ทานมากค่ะ
ขนมปังมันมีฟิกนะคะ ลูกฟิกนี่เป็นลูกฟิกเชื่อม เอ่อ เรดไวน์ ขนมปังเพิ่งทำสดๆร้อนๆวันนี้เลย เอาไว้จิ้มกับมันบดได้นะคะ เพราะว่าฟิกกินกับชีสยังไงก็อร่อย นี่นะคะ แมช ชีสยืดนะคะ แล้วก็ เราทานกับไส้กรอกแล้วก็ผักดองสำหรับคืนนี้นะคะ อือหือ ไส้กรอกต้ม นี่นะคะ อือ อร่อยมากกินกับผักดอง
หิวเลยค่ะ
วันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ วันศาสตร์จีนวันไหว้เนาะ ถ้าอยากได้ของฝากใคร เรามีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ทักมาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท penny the chef วันนี้เพนนีขอลาไปก่อนนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ